ปล่อยมันไป ถ้าคุณอยากเป็นอิสระ ก็จงอย่าขังตัวเองไว้ในคุกของอดีต ถ้าคุณอยากเห็นแสงสว่าง ก็จงหยุดดึงรั้งตัวเองไว้ในความมืดมิด ถ้าอยากที่จะ
Leva o pau que tem onda.
Para de rir! Vai se machucar, velho. Aqui, ó.
Cuidado.
Mãe, mãe.